สวัสดีครับ วันนี้ bitcoin.co.th นะครับ จะมาแนะนำในส่วนของการติดตั้งโปรแกรม Electrum Bitcoin Wallet บน Windows 7 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี Bitcoin Address มาก่อน หรือว่าทำโปรแกรมนี้หายไปนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมได้ที่เว็บไซต์ของตัวผู้ผลิตนะครับ ก็คือ electrum.org/download.html หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่ในที่นี้ของผมเป็น Windows นะครับสำหรับผู้ที่ใช้งาน Windows ผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว Portable Version นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปเพื่อที่จะเซฟไฟล์นะครับผม หลังจากที่กดเซฟไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผมเอามาไว้บนหน้าจอแรกเพื่อการเข้าสิ่งที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็เลือกตรง Run นะครับผม พอเลือกที่ Run แล้วรอโปรแกรมครู่หนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ จะได้หน้าจอแบบนี้ก็คือจะเลือกเป็นอันแรกนะครับ Create New Wallet หลังจากนั้นให้เรากด Next ได้เลยนะครับ พอเรากด Next เสร็จแล้วเราจะได้ seed มาตรงนี้นะครับ ข้อความ seed ตรงนี้ให้จดลงกระดาษเอาไว้นะครับ ก็คือการจดลงกระดาษก็เพื่อที่จะทำให้เราสามารถ ที่จะเก็บรหัสตรงนี้เอาไว้ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นรหัสสำคัญในการที่จะกู้คืน wallet หรือกระเป๋าสตางค์ของเราในกรณีที่สูญหายนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดว่าบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยกด next อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้จดรหัสลงไปในกระดาษแล้วเอามาพิมพ์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้าจอตรงนี้ รหัสจะลืมเก็บไว้ในที่ปลอดภัยด้วย หลังจากนั้นให้กด next นะครับแล้วตรงนี้ตั้งเป็น password อะไรก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็น password ที่จำง่าย แล้วก็มีความยาวตั้งแต่ 8-9 ตัวเป็นต้นไปนะครับ หลังจากที่เราตั้ง password เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมจด password ไว้แยกกับรหัส seed เมื่อสักครู่เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ พอเรากดโอเคตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะได้กระเป๋าสตางค์มาใช้แล้วสำหรับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้แนะนำให้เลือกเป็นอันนี้นะครับ Auto Connect ได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็จะได้เป็นกระเป๋าสตางค์มานะครับสำหรับการใช้ที่อยู่ Bitcoin เบื้องต้นก็คือเราจะกดมาที่แท็บของ Receive นะครับ แล้วเราก็เลือกที่อยู่ที่เราต้องการจะ Copy หลังจากนั้นคลิกขวา แล้วก็ Copy to Clipboard หรือว่าเลือกเป็น QR Code ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเซฟอันนี้ก็คือสำหรับการให้ผู้อื่นใช้ QR Code ยิงเข้ามานะครับ แต่ในเบื้องต้นผมแนะนำเป็นการ Copy ธรรมดาก่อนนะครับผม อันนี้จะเซฟอันไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็นอันแรกเพื่อความสะดวกนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าวิธีการใช้กับเว็บไซต์ Bitcoin ของเราเพื่อที่จะใช้ซื้อ BTC นั้นจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามสวัสดีครับ